พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุนทรีนาฏ พระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุนทรีนาฏ เป็นพระราชธิดาใน กรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาสุ่นเล็ก เมื่อวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2423 เมื่อประสูติทรงดำรงพระอิสริยยศที่ พระบวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุนทรีนาฏ ขณะพระชันษา 4 ปีเศษ พระราชบิดาเสด็จทิวงคต ปีถัดมา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นพระองค์แรกที่ทรงดำรงตำแหน่งสยามกุฎราชกุมาร ทำให้ตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลถูกยกเลิกไปตั้งแต่นั้นมา ต่อมาในปี พ.ศ. 2454 ขณะพระชันษา 30 ปีเศษ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนคำนำพระนามจากพระบวรวงศ์เธอ เป็นพระราชวรวงศ์เธอ จากการยกเลิกตำแหน่งวังหน้า ส่งผลให้อำนาจและความเป็นอยู่ของเจ้านายวังหน้าร่วงโรย เจ้านายฝ่ายในหลายพระองค์ดำรงพระองค์อย่างอัตคัด พระองค์เจ้าสุนทรีนาฏเองก็ไม่มีรายได้เพียงพอ พระองค์ทรงเคยทำหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานเงินเพื่อทรงใช้หนี้เก่าจำนวน 10,000 บาท แต่กระทรวงวังเบิกจ่ายให้ 5,560 บาท ต่อมาทรงกู้ยืมเงินจากแสง แสงชูคำ จำนวน 350 บาท จนเกิดคดีความขึ้น พระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุนทรีนาฏ เป็นเจ้านายชั้นพระราชวรวงศ์เธอที่มีพระชนม์อยู่เป็นพระองค์สุดท้ายก่อนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2513 สิริพระชันษา 90 ปี ต่อมาเมื่อวันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2514 เวลา 17 นาฬิกา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยราชพฤทธิยากร ประธานองคมนตรี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงพระศพ พระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุนทรีนาฏ ในกรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ ณ เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส